แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตั้งงานนะครับ แล้วรอติดตามชมนะครับผม
เบา
เบาๆ ใส่น้ำเบาๆเนาะ เบาๆลงอีกเบาอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้ แล้วเราก็เปิดเครื่องได้เลยตัวนี้ตัวสีแดงนะครับ กดลงตัวนี้กดลง โอเคแล้วเครื่องก็จะค่อยๆโม่ไปเรื่อยๆเราก็ตักตักใส่ โอเค
สมมติว่าถ้าน้ำมันมันมันขาดมันเกินก็ให้พี่เขาปล่อย ปล่อยให้มันครบเต็มยี่สิบลิตรเหมือนที่พี่สูตรของพี่เขาเลย
มีทัพพีไหม
ๆมีค่ะ
เอาทัพพีมา คนนิดนึง
ทัพพีทัพพีอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ อ่ะทัพพีคน
นะครับ กากกากออก
อ๋อกาจะวางฝั่งโน้น
ได้ โอเคน้ำน้ำได้ยังครับถ้ายังไม่ได้เราก็ปล่อยปล่อยไปเรื่อยให้น้ำได้ระดับมันก่อน
อันนั้นจะเป็น
อ่านั้นเป็นสิบสิบห้าลิตร
หนึ่งลิตร อันอันนี้อันนี้ค่ะ
ใช่ครับสิบห้าลิตร
สิบห้าลิตรเหรอน่าจะพอแล้วนะ
แล้วพอแล้วเราเราปิดตัวนี้ครับ พอแล้วปิดตัวนี้ โอเค ครับ
โอเค
อ่ายกตัวนี้ออกครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ตัวนี้ถอดออกได้
ค่ะ
เวลาเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดตัวนี้ออกตัวนี้แล้วก็ ใช้ซันไลต์ใช้อะไรก็ได้ล้างทำความสะอาดเหมือนล้างถ้วยล้างชามเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปล้างให้ลูกค้าดูหน่อย
ผมผมวางไว้ก่อน ครับแล้วมันจะมีประแจเฉพาะใช้ของมันนะครับ
ค่ะ
มือหนึ่งเราจับข้างนี้ไว้ เราหมุนไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ
หมุนมาทางซ้ายมือเนาะ
ค่ะ
ทวนเข็มนาฬิกา ครับเราก็เอาน็อตตัวนี้ออกก่อน จะมีแหวนสองตัวนะระวังห้ามหักนะครับ ตัวนี้ออกมาอย่างนี้ เอาหินออกมา ตัวนี้เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ ครับแล้วยกตัวนี้ออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวนี้ก็ไปล้างออกเวลาเราใช้ต่อไปเครื่องมันจะได้ไม่ตันน้ำจะได้ไม่ตันนะครับ ครับล้างแล้วก็
อันนี้ อันนี้ทำความสะอาดน้องก็ต้องไหลตรงนี้
อ่าใช่ครับแต่เราต้องรอให้เรา
ใช่แต่ว่าต้องเอาน้ำ
อันนี้ให้ใส่กรอบ
ใช้งาน อ่าครับ
ใช่แล้วค่อยล้างทีเดียว
นี่ผม ใช่
ค่ะ
อธิบายก่อนเฉย
ค่ะ
จากบอสมอนะครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องน้ำเต้าหู้นะครับผมแบบต้มในตัวนะครับผม นะครับเริ่มแรกผมจะมาอธิบายเอ่อก่อนนะครับว่าเครื่องหัวโม่ที่เราติดอยู่ในเครื่องเนี่ยก็คือรุ่นเดียวกันกับที่เราขายคือเครื่องเล็กนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันแค่ นำมาประกอบนะครับใส่ชุดต้มอีกทีนะครับผม นะครับ ก็คือภายในเนี่ยเหมือนเครื่องน้ำเต้าหู้ทุกอย่างเลยที่ขายเป็นเป็นตัวนะครับผม นะครับด้านในก็จะเป็นเกลียวบดเหมือนกันนะครับผม นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม กับตัวเล็กนะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาดู ภายในเครื่องกันนะครับว่าระบบหม้อต้มในตัวเนี่ยมันแตกต่างกับ ตัวธรรมดายังไงนะครับผม แบบหม้อต้มในตัวเนี่ย จะมีความต่างนะครับผมก็คือตัวเนี้ย จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ นะครับนี่ก็คือ ตัวทำความร้อนนะครับผมซึ่งมันจะปล่อยไอความร้อนมาจาก ฮีเตอร์ข้างล่างนะครับผมตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ถ้า บางคนชอบต้องการระบบแก๊สก็ได้นะครับเพราะว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างใช้ไฟค่อนข้างเยอะก็คือ หกพัน วัตต์ขึ้นไปนะครับผม นะฮะ ทีนี้เรามาลองดู ช่วงล่างนะครับผมส่วนนี้ก็คือก๊อกสำหรับ ปล่อยน้ำนะครับถ้าต้มในหม้อนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาน้ำออกมาเราไม่ต้องใช้กระบวยตักนะครับเราเปิดก๊อกได้เลยนะครับหรือลูกค้าต้องการทำเป็นระบบอุตสาหกรรมนะครับเราสามารถใช้สายยางต่อแล้วก็ใช้แคมรัดได้เลยนะครับก็คือปล่อยเข้าถังเข้าขวดอะไรแล้วแต่การผลิตของลูกค้าเลยอันนี้นะครับนี่ก็คือก๊อกนะครับผมก๊อกน้ำสำหรับระบาย ระบายน้ำในในลูกลอยด้านในนะครับจะมีลูกลอยอยู่นะครับผมสำหรับเวลาเราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะล้างเครื่องแล้วก็เปิดก๊อกนี้ออกมานะครับเปิดทุกก๊อกเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือน้ำเข้านะครับผมน้ำเข้าไปปุ๊บ ลูกค้าเปิด ก๊อกน้ำแช่ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะ มีลูกลอยอยู่ด้านในถ้ามันเต็มแล้วมันจะปิดของมันเองนะครับผม นะครับ ครับ แล้วก็ส่วนหม้อต้มนะครับ หม้อต้ม ถ้าลูกค้าต้องการใหญ่กว่านี้สามารถสั่งทำเพิ่มได้นะครับนี่คือหม้อขนาดสี่สิบลิตรนะครับก็คือตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนเนี่ยปริมาตรทั้งหมดสี่สิบลิตรนะครับ แต่ถ้าเราต้องการหม้อที่มันใหญ่กว่านี้ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบก็เครื่องก็จะยาวขึ้นนะครับหม้อก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้สามารถสั่งทำเพิ่มได้นะครับแต่อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น standard ก็คือสี่สิบลิตรนะครับผม